บริษัทไซมิส แอสเสท จำกัดมหาชน หรือ SA ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจร ที่เพิ่งเปิดตัวสวยเข้าเซ็ตไปในเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานั้น นักลงทุนหลายท่านอาจจะอยากรู้ถึงสเต็ปต่อไปของ SA กันแล้วว่า แผนการดำเนินธุรกิจในปี 64 นี้ SA เขามีแผนอย่างไร แผน 3-5 ปีจะเติบโตไปในทิศทางใด รวมถึงแผนการจ่ายปันผลว่า SA เขาวางแผนเอาไว้อย่างไร มาร่วมกันหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ไตรมาส 4เราดีกว่าไตรมาส 3นะครับเท่าที่เราตรวจสอบมานะครับแต่ไม่ได้แบบกระโดดเยอะมากนะครับเพราะว่าเนี่ยครับเจอทั้ง โควิด สมุทรสาครเจอคนที่กำลังจะมาโอนก็ยืนชะงักอยู่นะครับ ปีหน้าเนี่ยเราจะทดสอบตลาดใหม่ของเรานะครับเราคิดว่าเท่าที่เราซาวเสียงมาน่าจะดีเป็นตลาด โรงแรมแบรนด์ดีนะไปอยู่ตรง outskirt ของกรุงเทพนะครับ เราทำโครงการที่แฟชั่นไอแลนด์เป็น land bank เราที่ดินเราซื้อมา 25,000 บาทต่อตารางวาเมื่อประมาณสัก 6-7 ปีที่แล้วคู่แข่งเราต้องซื้อประมาณ 150,000 บาทปัจจุบันนี้นะ เราทำ sales office ใกล้เสร็จแล้วเราจะทำ launch โครงการอยู่ประมาณสัก quarter หนึ่ง มูลค่าโครงการประมาณ 4,000 ล้าน เราเอาแบรนด์บันยันทรีเข้าไปนะครับแล้วก็มีโรงแรม ฮิลตันการ์เด้นอินเข้าไปด้วย อดีตเนี่ยเรามี โครงการที่เราพัฒนาประมาณสัก 20 โครงการเนี่ยเราเป็นโครงการที่ทำเป็น NPA เนี่ยประมาณ 4 โครงการ ก็คือประมาณ 25% ใช่ไหม 25% ของโครงการปีนี้เราอยากจะเพิ่มขึ้นมา เราอยากจะเพิ่มมาแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราระดมทุนได้เยอะแค่ไหนเพราะครั้งนี้เราระดมทุนผ่านตลาดหลักทรัพย์เนี่ยได้เงินมาไม่เยอะมากประมาณ825 ล้านเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะครับ เราคิดว่าเราจะ พยายามผลักดันในการปรับ credit rating ของบริษัทให้เป็น investment grade แล้วเราก็จะระดมทุนผ่านบอนด์นะครับพอผ่านบอนด์ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีการ dilute ผู้ถือหุ้นนะครับนี่ที่เป็นดอกเบี้ยนะครับพอมันลดลงมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันต่ำแล้วเนี่ยเราสามารถ เพิ่มเงินกู้ได้นะครับถ้าเราระดมทุนได้เนี่ยเราก็จะมีฐานการเงินที่แข็งแกร่งที่จะไปไล่ซื้อทรัพย์ที่มันไม่ perform มาเพื่อลดต้นทุนการพัฒนาโครงการของบริษัท เราก็อยากทำมากกว่าเดิมของเดิมเราทำ 25% ของใหม่น่าจะ target ก็น่าจะพยายามทำให้ได้สัก2เท่าถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าสามารถซื้อทรัพย์เหล่านี้ได้นะครับ หลังจากเราได้รับการปรับ credit rating นะครับเราพยายามจะให้ปรับ credit rating ให้เสร็จภายใน quarter หนึ่งนะถ้าเป็นไปได้นะครับ เป้าหมายเราอยากจะทำประมาณเป็นเป้าหมายเฉยๆนะครับ อยู่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ล้านครับ แต่ว่าต้อง control ไม่ให้IBD เราอะเกินสิ่งที่เรามี target ไว้นะพยายามจะมี IBD อยู่ DE นะฮะอยู่ไม่เกิน 1.7 ประมาณนั้นนะครับ core เราเลยเนี่ยเป็น develop for sale นะครับ develop for sale แม้แต่ว่าเราทำโรงแรมเนี่ยนะ เราทำโรงแรมเพื่อเป็น recurring income เนี่ยแต่ณวันใดก็แล้วแต่ที่เรามีผู้ซื้อนะครับให้ราคาที่ดีแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราเนี่ยเราก็จะขาย อันนี้เป็นเป้าหมายเรา target เราคือ develop for sale นะครับ เราพร้อมที่จะ convert ทรัพย์สินเราเนี่ยที่เราเป็น PPE นะครับ ไปเป็นทรัพย์สินต่อการขายได้ ส่วนเรื่อง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านอาหารสปาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นธุรกิจที่เราเข้าไปใส่เข้าไปเพื่อให้โครงการเรามันมีมูลค่าเพิ่มมัน เติมเต็มต่อไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะครับ และเราคิดว่าเป็น new business ที่จะมีรายได้กำไรอัตราสูงนะครับ แต่เป็นช่วงที่เรากำลังพัฒนา ตอนนี้เราก็ใช้วิธีการจับมือกับ partner เพื่อให้มันกระโดดไปไว แล้วก็การเติบโตเราก็อยากจะเติบโตเหมือนอดีตนะครับ ตอนนี้ เรามีมูลค่าโครงการอยู่ใน pipeline เราเนี่ยประมาณ 40,000 ถึง 50,000 ล้านใช่ไหมประมาณนั้นครับ ซึ่ง มันไม่ต้องไปหาโครงการใหม่มาเติมเยอะแยะแล้ว โครงการพวกนี้มัน feed รายได้ไปใน 3 ปีนี้แน่นอน เพราะมันพัฒนาโครงการอยู่แล้ว นะครับ และเป้าหมายการเติบโตนี่ก็ เป้าหมายเราคือเหมือนเดิม พยายามจะเติบโตแบบนี้ แต่ว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของตลาดนะครับ เราอยากจะปันผลเพราะว่าเราเปิดบริษัทมา 10 ปีนะเรายังไม่เคยปันผลเลยนะครับ อันนี้เป็นเป้าหมายที่ฝ่ายบริหารคุยกัน แต่ว่ายังไม่ได้เข้าประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ สุดท้ายต้องเอาเข้าประชุมผู้ถือหุ้นก่อนนะครับ แล้วต้องดูสภาพคล่องในบริษัทด้วยนะครับ เราก็พยายามเนี่ย raise fund ขึ้นมาเพื่อสร้างสภาพคล่องในบริษัทด้วย ถ้า 2 อย่างมาพร้อมทั้งสภาพคล่องแล้วก็ ผู้ถือหุ้นอนุมัตินะเราก็จะปันผลครับ อันนี้เป็นนโยบายเราอยู่แล้วปันผล 40% ของกำไร ไซมิสแอสเสทก็เป็นบริษัทที่มันเติบโตครับ ถ้าดูอดีตเนี่ยมันเติบโตมา 10 ปีที่ผ่านมาเฉลี่ยปีละเกือบ 50% บางปีมีขึ้นมีลงตาม ลักษณะ cycle ของธุรกิจเรานะครับ แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยในอดีตที่เราทำมา 10 ปีเราเติบโตเฉลี่ยเกือบ 50% 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปี รายได้เราก็เติบโตสูงมากนะถ้าดูย้อนหลังเนี่ยกำไรเราเนี่ยย้อนหลัง4ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระโดดเป็นตัวเลข3หลัก100 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีอดีตเป็นตัวพิสูจน์แล้วตั้งแต่ว่าอดีตตัวผมเองกับทีมผมที่อยู่ในลิทามันก็พิสูจน์มาช่วงหนึ่งละ20ปีนะเรามาทำไซมิสเสร็จมา10ปีมันก็พิสูจน์แล้วนะครับ10ปีในการทำตัวเองเพื่อเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ แสดงให้เห็นว่าเราเป็นบริษัทที่มีประสิทธิภาพนะแล้วระหว่างทางเนี่ยเราก็มีการลดต้นทุนที่ดีมีรายได้ที่ดีเติบโตที่ดีนะคนของเรามีประสิทธิภาพไม่ใช่ผมคนเดียวนะคือทั้งทีมผมนะมีประสิทธิภาพที่ทำธุรกิจนะ มันเป็นสิ่งที่ผมเคยทำอยู่ในบริษัทอื่นแล้วผมก็ reflect เข้ามาในบริษัทไซมิสเสร็จเรามีทางเดินอีกไกลครับ ตั้งใจเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ